หรือยุสง
ศิษย์อยู่นี่
เจ้ารู้ไหมทำไมข้าถึงไม่ฆ่าเจ้า
ศิษย์โง่เขลา ไม่เข้าใจเจตนาท่าน
ในเมื่อเจ้าโง่ เลี้ยงเอาไว้ทำไม
ฮะ ศิษย์รู้อาจารย์ไม่คิดไล่ศิษย์ไปหรอก ถ้าอาจารย์มีอะไรจะสั่ง ให้บุกน้ำลุยไฟศิษย์ก็เต็มใจ
เจ้าทำอะไรได้
ก็จะหาวิธี ช่วยอาจารย์หญิง
ถ้าเจ้ามีประโยชน์ เมื่อกี้ข้าตัดหัวเจ้าแลกเปลี่ยนแล้ว
ฮะแต่ ศิษย์ยังมีวิธี
ทำยังไง
ก็ คือ ออกสืบหาร่องรอยของอาจารย์หญิงว่าถูกขังไว้ที่ไหน
เจ้าจะสืบอะไรได้
จริงอยู่ศิษย์ไม่เอาไหน แต่อย่างน้อย ก็ยังพอรู้จักคนในยุทธจักรบ้างนะอาจารย์ ถ้าหากว่าข้าปะปนเข้าไปได้ต้องได้ข่าวคราวแน่นอนเลย
ความคิดเนี่ย ก็น่าคิดดี
งั้นศิษย์จะรีบไปเดี๋ยวนี้
ถ้าสืบไม่ได้ก็อย่ากลับมานะ เพราะตอนนั้น ข้าจะฆ่าเจ้า
ศิษย์ทราบแล้ว
คุณชายคะ คิดว่าเขาจะสืบหาร่องรอยของคุณหนูได้งั้นเหรอ
เจ้าอย่าดูถูกคนถอยอย่างนี้ เขาก็มีข้อดีในตัว
แล้วถ้าหากเขาหาไม่ได้ล่ะคะ
ก็ไม่ต้องกลับมา ข้าจะได้ฉวยโอกาสไล่เขาไปซะ
หรือจะให้เรานั่งรอข่าวคราวจากเขาอะ
โอ้โห เราไปเถอะ
คุณชายขา ตอนนี้เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร เราจะไปหาคุณหนูได้ที่ไหนกันล่ะ
ต้องอาศัยโชคล่ะ เราก็ลองไปตามเส้นทาง น่าจะพบเบาะแสอะไรบ้าง
ถ้าพี่เสี่ยวหญิงทิ้งเครื่องหมายไว้บ้างก็ดีอะ